อืมโดนตัวแค่นี้เหรอ ลองนับวัน <laughs> ดูโดดด้วยเต็มปากระยะเลย ลองน้าบอล <laughs> ลองนี้น้าบอลได้หลายตัวครับก็กัดเป็นยักษ์ยางเข้าไปเนี่ยครับตัวเท่านี้เหลือแต่ตัวเท่านี้นะ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับผมยักษ์ยางครับผมหนึ่งแต้ม ออกมาก็สายแล้วโอเคครับผมเต็มปากระยะเลย สุดยอดมากครับผม